ด้วยความรักความห่วงใยแล้วก็อยากจะเห็นหมายิ่งนี่อายุยืนยาว เรามีโครงการนี้เนี่ยนะครับของสภาการศึกษา จังหวัดกระบี่ของคลังสมอง ที่จะให้กำลังใจกับหมายิ่งและกับผู้สูงวัยเกินร้อย กาทางสภาและคณะเนี่ยมีโรงพยาบาลกระบี่โรงพยาบาลนครินทร์ อินเตอร์เนชั่นแนลมามีโรงพยาบาลอ่าวลึกด้วยนายกสมาคมชาวสวนยาง จังหวัดกระบี่ก็มาโอ้มากันเยอะแยะ แล้วกันโดยเฉพาะนี่ก็ นายกเล่ากาชาดนั้นคุณนายผู้ว่านั้น ก็ให้ตัวแทนมาเยี่ยมด้วย นะครับตัวแทนนี่ก็คือคุณนายของนายอำเภอประสิทธิ์ กระบี่นี้ มายิ่งนี้จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของคนจังหวัดกระบี่ ที่เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวมา เพราะว่ากันมาแล้วนี่มากินมาอยู่ที่นี่แล้วอายุเกินร้อยแล้ว เพราะนั้นนี่ก็นั่นแหละเป็นสิ่งจูงใจให้คนมาเที่ยวกระบี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็แสดงว่ามายิ่งนี่ได้ทำคุณประโยชน์ได้กับลูกหลานมาก และโดยเฉพาะอย่างหญิงนี่มายิ่งอายุร้อยหนึ่งกระบี่ร้อยห้าสิบปี กระบี่ตอนห้าสิบปีแรกนี่มายิ่งก็เกิดแล้วเป็นลักชัยของลูกหลาน นะสร้างบ้านแปลงเมืองทำให้กระบี่นี่สมัยก่อนหลาล่างหมากเลยครับไม่มีคนรู้จักตอนนี้โอ้คนรู้จักกันทั่วโลก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างหญิงนี่ก็เอาเงินมาเป็นแสนแสนล้านมาให้ ลูกหลานของของมายิ่งทีนี้ได้จับได้ชาย ค่อยมายิ่งนี้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและก็ ต้องร้อยยี่สิบปีขึ้นไปแล้วครับมา <laughs> ครับ